สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาจุดเตาเผาถ่านนะครับ จะจุดตอนเช้าครับ เดี๋ยวจะไปดับตอนเย็นครับ ตอนนี้ผมก็ปิดฝาไว้แล้วครับ แล้วก็ใช้ตัวล็อกครับ ล็อกไว้ ผมจะเจาะรูอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เจาะตรงนี้ครับ เจาะครับ แล้วก็เจาะอีก เจาะเพิ่มให้ควันออกครับ เดี๋ยวผมจะจุดไฟก่อนครับ ใช้หญ้าแห้งเป็นเชื้อเพลิงครับ ไฟก็จะเริ่มติดแล้วครับ รู้สึกว่าไฟจะเริ่มติดแล้วครับ ดูควันขึ้นแล้วครับ เพราะว่าเป็นไม้แห้งครับ จุดก็ติดง่ายครับ เพราะว่า ใช้ไม้แห้งเผานะครับ นี่ครับควันเริ่มพุ่งแล้วครับ ตอนนี้ ควันพุ่งแล้วครับ หรือเขาเรียกว่าควันบ้าครับ ควันเขาจะพุ่งขึ้นอย่างนี้ครับ นี่ก็แสดงว่า เริ่มติดแล้วครับ พอเขาติดแล้วผมก็จะ ปิดรูนี้ไว้ครึ่งหนึ่งครับ นี่ครับ ปิดไว้ครึ่งเดียว นี่ก็คือ ที่ผมเจาะรูนะครับ เพิ่มให้ควันออกครับ คือควันเขาออกตรงไหนไฟก็จะไหม้ไปตรงนั้นครับ ตอนนี้ไฟก็ติดดีแล้วครับ ควันขึ้นเลยครับ พอติดดีแล้วผมก็ จะเอาอิฐหรือก้อนหินนะครับ มาปิด ตรงนี้ไว้ครับ ไว้นิดหน่อยครับ ไม่ให้ลมเข้าเยอะครับ ไม่ให้ ลมเข้าเยอะเกินไปครับ ปิดไว้อย่างนี้ครับ ตอนนี้ควันก็พุ่งเลยครับ นี่ครับตรงจุดไฟผมก็จะเอา ก้อนหินหรืออิฐมาปิด ลมไว้ไม่ให้เข้าเยอะครับ ตรงนี้ก็จะออก ที่ถังแตกนะครับ ตอนนี้ควันก็ จะเริ่มสีเขียวๆแล้วครับ อีกหน่อยผมก็จะ ปิดนะครับปิด ช่องที่ว่า ควันออกครับ คงจะไหม้ใกล้จะหมดแล้วครับ ตอนนี้ควันก็จะ เหลือน้อยแล้วครับเป็นสีเขียวแล้วครับ ผมจะ ปิดปล่องควันเลยครับ กลัวข้างล่างจะเป็นเถ้าหมดครับ ปิดช่องนี้ก่อนครับ แล้วก็เจาะดินกลบข้างบนครับ ตอนนี้ผมก็ปิดเรียบร้อยแล้วครับ ใช้ดินปิดรอบๆข้างล่างครับ ช่องลมครับ นี่ช่องที่ควันออกครับ ก็ใช้กระเบื้องแตกมาปิด ปล่องควันไว้ก็เอาดินมาทับอีกชั้นหนึ่งครับ
สวัสดีครับ เช้านี้ผมก็จะมาเปิดเตาเผาถ่านนะครับ จุดไว้เมื่อวานนี้ครับ ผมดับประมาณตอนเที่ยงครับ เพราะผมใส่ไม่เต็มถังครับ ใส่ครึ่งถังนะครับ ลองดูว่าถ่านครึ่งถังนี้จะเป็นยังไงครับ บางทีเรามีฟืนน้อยนะครับ เราก็ใส่สักครึ่งถังก็ได้ครับ บางทีถ้าใส่เต็มนี้ บางทีฟืนเรามีน้อยนะครับ เราก็ต้องไปรอกว่าจะได้มาเต็มถังนะครับ นี้ผมก็จะลองเผาแบบครึ่งถังดูครับ ผมก็จะ เอาดินปิดไว้ครับนี่ก็เอาดิน ที่แรกเอากระเบื้องแตกมาปิด ปล่องควันไว้ครับ แล้วผมก็ เอาดินมาทับอีกทีหนึ่งครับ เอาจอบทุบๆหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเปิดดูครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ จับดูก็เย็นแล้วครับ ต้องเอาจอบ เขี่ยดินออกก่อนครับ ยกฝาออก เขี่ยดินข้างล่างออกก่อนครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ ผมยังไม่ได้เปิดดูก่อนนะครับ เปิดพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยครับ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เผาแค่ครึ่งถังนะครับ ไม่ได้เผาเต็มถังครับ เดี๋ยวลองดูสักก้อนครับ ว่าจะเป็นถ่านไหม โอ้ เป็นเลยครับ คงจะเป็นถ่านหมดแล้วครับ เป็นถ่านหมดเลยครับ ก็พอใช้ได้นะครับ ก็จะยุบลงอย่างนี้เลยครับ เราเผาแล้วนะครับ นี้เราไม่ได้ใส่เต็มถังนะครับ ลองเผาแค่ครึ่งถังนะครับ ผมจะลองเก็บใส่กระสอบปุ๋ยดูนะครับ ว่าจะได้พอกระสอบปุ๋ยหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ได้ นี่แหละครับ จะลองเก็บใส่กระสอบปุ๋ยดูนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ครับ ก็พอใช้ได้ครับ เป็นถ่านหมดแล้วครับ นี่ครับเป็นถ่านหมดแล้วครับ เผาใช้เองนะครับ เป็นการประหยัดรายจ่ายครับ นี้จะเป็นไม้แห้งครับ ถังเผาถ่านไม่มีตะแกรงนี้ก็ดีนะครับ เรายก ถังออก เก็บได้เลยครับ ก้อนเล็กๆเราจะแยกไว้ทางนี้ก่อนครับ ทางฝาถังครับ
นี่นะครับ เก็บแล้วก็จะได้ ครึ่งกระสอบปุ๋ยอยู่ครับ ก็พอใช้ได้ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็พอได้ใช้นะครับ นี่ก็อันที่ ก้อนเล็กๆครับ ก็เก็บไว้อีก แยกไว้ครับ ก็ถือว่าเผาถ่านครึ่งถังก็ ถือว่าก็ใช้ได้ครับ บางทีเรามีฟืนน้อยๆนะครับเราก็ไม่ จำเป็นต้อง เราใส่ให้เต็มถังนะครับ สักครึ่งถังเราก็สามารถเผาได้ครับ